สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้ PrePlay จะมาสอนวิธีการแก้ไขนะครับ แป้นพิมพ์ที่มันขึ้นตามรูปเลยครับ เวลาเราพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ แป้นพิมพ์มันจะลอยหรือว่าแป้นพิมพ์มันจะมั่วหมดเลยครับในการพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ว่าจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษบวกภาษาไทยหรือว่าเอาอีโมจิออกก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นพีนะครับจะมาสอนวิธีการแก้นะครับแบบง่ายๆเลยครับ ถ้าเพื่อนมีวิธีการแก้แบบอื่นก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ YouTube ของผมได้เลยครับ แต่สำหรับผมนะครับผมใช้วิธีนี้นะครับ ก็ไปที่การตั้งค่านะครับ ก็ไปที่การทั่วไปนะครับ เห็นทั่วไปไหมครับ แล้วก็ไปที่ตัวแป้นพิมพ์เลยครับ นี่แป้นพิมพ์ครับ จากนั้นกดตรงคำว่าแป้นพิมพ์ครับ จะมี 2 ภาษาครับ ผมเอาตัวอีโมจิออกนะครับ ก็ไปหาคำว่าอังกฤษนะครับสหรัฐเลือกอันสุดท้ายเลยครับ นี่ครับ กดอันสุดท้ายเลย ถ้าใครใช้อังกฤษแบบจริงจังก็ลองหาวิธีอื่นแก้นะครับ ส่วนตัวพีนะครับใช้วิธีนี้มานานแล้วครับในการแก้นะครับ มันจะมี iPad Pro iPad Air นะครับที่มีปัญหานะครับ Air 4 กับ iPad Pro ที่ว่าหัดหน้าจอแบบใหม่นะครับ มีปัญหาที่พีเจอนะครับ นี่เลยครับเห็นไหมพีลองพิมพ์นะครับ ก็ปัญหาก็หมดไปเลยครับในการใช้งานนะครับ บางคนอาจจะจริงจังในการใช้แป้นพิมพ์แบบอันแรกนะครับ แต่พีใช้อันที่ 3 ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้งานมาเรื่อยก็มีปัญหาครับในการต่อคีย์บอร์ดต่ออะไรก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับ อันนี้เลยนะครับ วิธีการแก้นะครับ ถ้าพีพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับพีก็ประมาณนี้แหละวิธีแก้เห็นไหมครับพีเข้าแอปอื่นก็หายเหมือนเดิมครับ ถ้าเราไม่แก้นะครับหงุดหงิดมากต้องพลิกแนวตั้งครับ เพื่อมาพิมพ์เป็นแนวตั้งปัญหาจึงจะไม่มี แต่ถ้าพลิกแนวนอนปั๊บปัญหาเกิดขึ้นดังนั้น พีเลยแนะนำเลยครับ วิธีการแก้แบบนี้เลยก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ นี่แหละครับผมก็ง่ายๆครับก็วิธีการตั้งค่านั่นแหละที่พี่บอก อันนี้ครับพี่ทดสอบในการเปิดในโปรแกรม Word นะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนก็คือจะเป็นรอยพูดง่ายๆครับทุกโปรแกรมครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนมันคือรอยหมดเลยครับ แป้นพิมพ์นะครับเห็นไหมครับ อันนี้แก้ปัญหาแล้วครับ ก็คือไม่เกิดแล้วนะครับใช้งานปกติเลยครับ นี่ครับโดยวิธีการก็ไปตั้งค่าครับ ไปที่ตรงทั่วไปครับ นี่ที่ผมบอกเลย เราเลือกคำว่าแป้นพิมพ์ครับ แล้วก็กดคำว่าแป้นพิมพ์แล้วก็เลือกภาษาอังกฤษ แล้วก็อันที่3นะครับ ผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับวิธีการแนะนำหรือการสอนนะครับ เวลามีปัญหานะครับในการกดแป้นพิมพ์นะครับใน iPad Pro iPad Air นะครับสำหรับวันนี้ PrePlay ขอขอบคุณครับ